อำเภอ ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำปัว นะไม่จะเป็นส่วนอำเภอหัวหน้าส่วนต่างๆนะไว้บ่มี ออแกไนที่มาดำเนินการ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องอำเภอปัวได้ช่วย
มีฟางตัวผู้ตัวเมีย
กวางป้ายพอชอไปอย่างเงี้ยน่ะนะมีกองเก
งาน เทศกาลโลกของป่างและของดีอำเภอปัวของดีเมืองปัวประจำปี 2565 นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเสริมการท่องเที่ยว
เพราะว่าพอผมเป็นประธานสมาพันธ์
ให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนโดยทั่วไป
ต้องมีน้ำ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอ
ถึงจะทำเกษตรได้ทั้งปีไงท่าน พอมีน้ำทั้งปี
กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดน่าน
เราก็
ว่าอันนี้เป็นหางของพายุโนรูที่ทำให้ได้รับผลกระทบแต่ว่า
แต่ถ้า แต่ได้ข่าวมาก็ไม่ดีเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยหัวนะ
ก็ได้อำเภอปัวนะครับทั้งพ่อแม่พี่น้องจากชุมชนตำบลต่างๆนะครับสภาวันนี้แล้วก็ขอให้การจัดงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานได้ถ่ายภาพ
สาสู่สาธารณชนด้วยครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นการแสดงของน้องๆโรงเรียนมัธยมป่าตาลค่ะชุมนุมรักนาฏศิลป์ถิ่นชาติพันธุ์ค่ะ
ขอขอบคุณ
กายด้วยชุดไทยลื้อดั้งเดิมและการแต่งกายด้วย
เมืองปัวนี้
กองครบคุณหมอก็ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะได้กรุณานะคะมาเข้าแถวทางด้านหน้าค่ะซึ่งตอนนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงยังบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม ประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมที่จะ
นะคะทำให้ทุกท่านก็ได้มีความเพลิดเพลินได้รับความตั้งกองยาวค่ะ ต้อนรับและค่ะปีนี้นะคะเราจัดขบวนนะคะในรูป สถานการณ์ของ โคงานในวันนี้ นะคะต้อนรับทุกท่านนะคะสู่บรรยากาศของงานนะคะเทศกาลโลก
สุรพัฒน์กบฏย้ำเหมือนกันเทพประการก็เทพประการพิธาเรียนปิดฟ้านะครับขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นขวาเอาเข้าคามหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งคามนะครับหนึ่งคามย่นย่นหนึ่งย่นเอาละครับเอาเทพยาวอะไรถวายจี้กันออกฉลาดผาดผายนะฮะกูนี่นะครับเทพสุริยะบุญมากนะครับ เทพประการเทพประการนะครับ เจ้าพ่อประกาศก็บรรยายเหมือนกันดูครับกำหมุนมาหาหัวนะครับเทพสุริยะบุญมาหมุนมาแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้โหพ่อแม่พี่น้องความมันมาเกิดขึ้นหนึ่งปีมีครั้งเดียว Once of the world.
ค่ะรอสักครู่นะคะ ถ้าการที่จะเจอข้างนอกเข้ามามาใน จะต้องมารวม รอท่านประธานของดีแต่ละตำบลนะคะตรงบริเวณบูธนักท่องเที่ยวพี่น้องชาวอำเภอปัวเวทีแห่งนี้หลังจากที่พรไปที่ภูเพียงไส้แห้งเราก็ล่องน่านไปค่ะล่องน่านไปกับพี่น้องชาวปัวและทุกท่านนะแล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็คือในเรื่องของการส่ง